การอัพสกิลสายขวานเพื่อนๆสามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับ ตรงยาวขึ้นมาเลย การโจมตีปกติครั้งที่สามจะฟื้นฟูค่า stamina นะครับ แล้วก็มาทางขวานิดนึง อัพยาวมาเลยนะครับ อันนี้ตีบวกอาวุธเพื่อนๆมีเท่าไหร่ก็อัพให้สุดนะครับ ตรงขึ้นมา บิวนี้ผมจะเล่นเป็นสกิลขวานหมุนนะครับ อันนี้ แล้วก็อัพ option เสริมสองอันด้วยนะครับ อันนี้เมื่อค่าความบ้าคลั่งเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำให้ศัตรูมีโอกาสล้มมากขึ้น อันนี้นะครับ แล้วก็อัพตรงมา ตรงยาวเลยครับ อัพสกิลนี้ด้วย Clash นะครับปะทะ อัพยาวมาให้หมดนี่ นี่นะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆแต้มเหลือก็มาอัพไอ้พวกค่า stamina ค่าเลือดเพิ่มก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็อัพสามเต็มไปเลย เดี๋ยวผมจะนิดนึงนี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ของแผนผังของสกิลขวานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเข็มดูดเลือดกันบ้าง อันนี้นะครับ ทางซ้าย buff ต่างๆ อัพเต็มมาได้เลยครับ อันนี้ยิงยาวมาข้างบนได้เลย ตรงนี้อัพอัพแค่ถึงถึงขั้นนี้ก็พอนะ แล้วก็ตรงมาเลยครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสกิลดูดเลือดนะครับ อย่าลืมอัพด้วยนะ อัพและติดตั้งด้วยนะครับ ก็ยิงยาวมาเรื่อยๆ ตรงนี้ตรงนี้ ไอ้สองอันนี้ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆแต้มเหลือจะอัพก็ได้ มันทำให้ของที่เรากดใช้อยู่ได้นานขึ้นในพวก buff ยาต่างๆนะครับ นี่ก็อัพตรงมาเรื่อยๆครับ ถ้าเพื่อนๆอัพสุดได้เท่าไหนก็ได้ได้ตามที่เพื่อนต้องการเลยนะ นี่นะครับ อันนี้เพิ่มโอกาสใช้เข็มได้มากขึ้นนะครับ เป็นสองครั้งเป็นสองชาร์จ ผมอัพเต็มยาวมา อันนี้ก็ยาวมาอีกนะครับ เนื่องจากของผมแต้มเหลือนะเลยอัพไปได้ยาวๆเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ อาวุธขวานที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นขวานต้นเกม Empyrean Greataxe นะครับ เนื่องจาก damage มันแรงที่สุดแล้วนะครับ ในส่วนของเครื่องประดับชิ้นแรกผมจะใส่เป็นลด damage นะครับ ชิ้นที่สองผมใส่เป็นรี stamina เร็วขึ้นนะครับ ส่วนชิ้นที่สามผมจะใส่เป็นเพิ่ม damage ในการทุบนะครับ หรือก็คือเป็นของขวานเน้นๆเลย เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ เพื่อนๆจะใส่เป็นอันนี้ก็ได้ครับ เพิ่ม damage ทางกายภาพหรืออันนี้ เพิ่ม damage กับมอนหรือบอสขนาดใหญ่นะครับ เพื่อนๆสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะ นี่นะครับ Spell ที่ผมใช้จะเป็นลด damage นะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อได้จากแพนด้านะครับ ใช้หน่อไม้สามอันมั้งผมจำไม่ผิดนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่แนะนำอันนี้ก็ได้นะครับ เพิ่ม damage ในการโจมตีครั้งถัดไป ของสวมใส่ผมจะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับ แต่หลักๆ ถ้าเอาไว้เคลียร์ดันเคลียร์มอนนะครับ ผมจะเน้นเป็นการฟันกันแทงนะครับ ส่วนบอสก็ปรับเปลี่ยนนะครับ ถ้าบอสตัวไหนเวทแรง ผมก็จะปรับเปลี่ยนเป็นกันเวท ถ้าแบบพิษติดบ่อยก็ปรับเปลี่ยนเป็นกันพิษนะครับ ในส่วนของรูนชิ้นแรกผมจะใส่เป็นเพิ่มพลังการบล็อกและการปะทะนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีชิ้นนี้จะใส่เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ damage เพิ่มมากขึ้นเมื่อมี skill ในตัวอย่างน้อยสาม skill นะครับ ถัดมา เพิ่มโอกาสการทำให้ศัตรูล้มได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมใส่เป็นชิ้นนี้ ส่วนอันสุดท้ายผมใส่เป็น Pushing Force อันนี้เลยนะครับผม สกิลฝังเข็มนะครับ หลักๆ ผมจะเน้นเป็นบิ้วดูดเลือดนะครับ หรือบางตัวเราอาจจะเปลี่ยนเป็นไฟก็ได้น้ำแข็งก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองปรับดูได้นะ ตามนี้ได้เลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาทดลองบิ้วกัน เลือกขวาน ลุย ไปครับ อืมไปดู stamina ดีๆด้วยนะครับ พยายามเลี้ยง stamina ไว้นะ ถ้าเป็นมอนหรือบอสประเภทคนนะครับ มันจะค่อนข้างล้มบ่อยอย่างนี้เลย นี่นะครับ อืม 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 ไป เลี้ยง stamina ก่อน มา เจอกันต่อ อืม อือหือ buff ก่อน ไปครับ ยาวไปพี่น้อง ยาวไป ยาวไป อันนี้ stamina โอเค มาละ โอ้โห มา อืมพี่เล่นปืนใหญ่เลย อืม อืม กระดกเลือดเหรอ มา ต่อ บัฟไปเผื่อแล้วกัน มาครับ สู้กันต่อ อืม มา เลือดจะหมดแต่กลับมาได้ว่ะ โทษทีเพื่อน อือหือ โอเค โอ้โห ไปครับ มา ยาว ยาวไป ก็จะมีประมาณนี้นะครับ บิวของขวาน หลักๆคือเราพยายามเลี้ยง stamina ของเราให้ดีนะครับ หรือเพื่อนๆจะกินยาเร่งฟื้นฟูค่า stamina ก็ได้นะ พยายามตีเบาครั้งที่สามให้โดนบอสนะครับ บอสหรือมอนมันจะ รี stamina เราค่อนข้างเยอะ จากเมื่อกี้ผมตีครั้งที่สามค่อนข้างวืดหลายครั้งนะครับ มันเลยต้องถอยตั้งหลักออกมารอก่อน บิวขวานจะมีจุดเด่นเรื่องความถึกนะครับ เราสามารถยืนชนบอสหรือมอนต่างๆได้นะครับ เหมาะสำหรับการเคลียร์ดัน เพราะว่ามอน elite ทุกชนิดเราสามารถยืนฟันแลกได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ประหลาด ซึ่งต่างจากบิวอื่นๆนะครับ ถ้าเป็นดาบคู่มันจะไม่สามารถยืนแลกกับ มอน elite ที่เป็นสัตว์ประหลาดได้นะครับ มันจะกระเด็นตัวเราจะโดนสกัด แต่บิวขวานมันจะเด่นเรื่องนี้มากกว่า สามารถยืนแลกได้เลย ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้บิวขวานสู้บอสไหนแล้วไม่ไหว พยายามปรับเปลี่ยนบิวนะครับ ไปใช้ดาบยาวแทน หรือเป็นดาบคู่แทนนะครับ เกมนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าอุปกรณ์อะไร ฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆปรับการเล่นหลายๆสไตล์ดูนะครับผม แล้วเจอกันคลิปถัดไปทุกคน ขอบคุณครับ